นะเดี๋ยวเราจะไปที่คลินิกเขานะคะมา
We'll do it all, everything on our own. We don't need anything.
คุณหมอมาหรือยังคะ
อ๋อคุณหมอยังเลยค่ะ
Chelation นี่ไม่ต้องรอหมอใช่ไหม
เป็นพยาบาลติดยาให้อยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังวัดความดันก่อนเนาะว่าความดันพี่อาจจะดันทุรังหรือเปล่า นะคะ สงสัยพี่จะเป็นเลือดจางนะพี่ว่านะวันนี้มาทำ Chelation นะ
ความดันปกตินะคะ
ความดันปกติ
แต่ชีพจรเต้นเร็วนะคะ103เลย
ชีพจรเต้นเร็วหมายความว่า
วิ่งมาเดินมาใช่ไหมคะเมื่อกี้
ไม่ได้เดินมากกว่าฮะ
อ๋อ
เหนื่อยง่ายด้วยค่ะตอนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ มันเร็วนิดนึงร้อยเดี๋ยวนั่งพักสักนิดก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
พักสัก10 ถึง 15 นาทีก่อน
มันจะมีผลไหมที่เราเห็นผู้ชายเดินแล้วใส่เสื้อกล้ามหล่อๆล่ำๆแล้วใจพี่เต้นตุ๊บๆตื่นเต้นเมื่อกี้พี่เจอ มีผลนะ
มีผลค่ะ
เมื่อกี้พี่แจ๊คเจอผู้ชายใส่เสื้อกล้ามล่ำบึกเลยนะเป็นชาวต่างชาติล่ำอย่างนี้เลยอาจจะมีผลใช่ไหม อ๋อค่ะ เอนโดฟินหลั่งนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวรอให้ชีพจรแป๊บหนึ่งก่อนเนาะโอเคค่ะอันนี้เรามาวันนั้น3วันติดที่เรามาทำเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มออกซิเจนให้กับเส้นเลือด
ใช่ค่ะโอโซนค่ะ
โอโซนมาทำโอโซนเอาเลยลูกทำเลยเมาส์เลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอพยาบาลเตรียมยานิดนึงนะคะ
ค่ะ เตรียมฟอร์มาลีนแป๊บหนึ่งไม่ใช่ค่ะก็วันนั้นมาทำโอโซนไปเกี่ยวกับการเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดในเลือดเราทำให้ดูสดใสวันนั้นสดใสมากโอเคเลยอะไรเงี้ยก็มีแรงไปเที่ยวผู้ชายแต่วันนี้คุณหมอได้คิวนัดความจริงอ่ะเขานัดพี่วันที่17ที่ผ่านมาแต่ว่าฝนมันตก พี่เลยบอกว่าพี่ขอโทษวันนั้นนะพี่มาไม่ได้คือคิวได้แล้วแต่ว่าฝนมันตกวันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่ก็
31
31วันนี้เลื่อนมาเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยได้ละ ก็พี่แจ็คจะมาทำแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูนะขั้นตอน
Those three words I said too much, they're not enough.
อันนี้คือการทำ Chelation นะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง ใช่ค่ะเป็นการ
ช่วยในเรื่องของอะไรคะพูดเลยค่ะ
ก็ Chelation ก็คือเป็นการล้างสารพิษออกจากหลอดเลือดแล้วก็ตามเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะแล้วก็หลังจากทำ Chelation เนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่ขวดนะคะมันจะมี ยาบำรุงมากมายไม่ว่าจะเป็นวิตามิน complex วิตามิน B6 นะคะหรือว่าวิตามิน C ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะไปคือเมื่อเราขับของเสียออกมาแล้วนะคะเราก็จะเอาตัวนี้ค่ะไปบำรุงซึ่งจะทำให้เซลล์มันมีความแข็งแรงแล้วก็ช่วยกระตุ้นเซลล์ตัวใหม่ที่กำลังจะเกิดใหม่ให้มีความสมบูรณ์แล้วก็ดีขึ้นนะคะ
อ่า อืม อ๋อค่ะ ก็ ทำอันนั้นวันนั้นทำเติมโอโซนไป3วันติดเพราะว่าพี่ร่างกายอ่อนแอมากวันนี้ก็ทำ Chelation เนาะแล้วก็อันนี้ระยะห่างของการทำนานไหมพี่
ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกลูกค้าแต่คือ1อาทิตย์เนี่ยเราทำได้ประมาณ3-4วันก็คือทำวันเว้น2วันหรือถ้าในคนที่ร่างกายค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ คือร่างกายค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยจะมาทำเว้นวันก็ได้ค่ะ
อื
คือทำได้ตั้งแต่วันเว้นวันจนกระทั่งอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งก็คือแล้วแต่ลูกค้าได้หมดเลยค่ะ
ม อื ม
ค่ะ แต่ถ้าในคนไข้ที่ต้องการ เหมือนกับว่าที่เคยเจอเคสนะคะคือมีภาวะคือเรื่องโรคหัวใจ เส้นเลือดหัวใจอุดตันก็มาทำวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปทำ cath lab ก็คือเป็นการเอ็กซเรย์เส้นเลือดก็ปรากฏว่าไอ้ที่มีไขมันไปอุดตันหรือว่าของเสียอุดตันตามเส้นเลือดเนี่ยมันลดลงจากการทำ Chelation
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็คือนอกจากการทำโอโซนการทำ Chelation แล้วนะคะเราก็ยังมีสูตรอื่นเช่นสูตรออร่าออร่านี่ก็คือจะเพิ่มของความขาวแต่เราก็ยังมีวิตามินบำรุงให้นะคะสูตร immune ที่เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือติดเชื้อง่ายนะคะแล้วก็สูตรวิตามินบำรุงซึ่งจะบำรุงร่างกายอันนี้ก็คือเราจะเพิ่มยาบำรุงเป็น2เท่า ค่ะ
อืม สี่รอบละค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ